มาลูกชายมานั่งนี่ เนี่ยป๊าปี้สอนอะไรบ้างวันนี้ เรื่องธุรกิจใช่ไหมนะเล่าให้ฟังดิเป็ปรับงานจากเพื่อนมาทำ จาก Fiverr เป็นเว็บที่รับงานเข้ามา เพื่อนอยู่อเมริการับงานเข้ามา
ไม่เพื่อนเพื่อนอยู่ไทย
เอาอยู่ไทยเหรอเอาเขาอยู่ไทยเหรอ
เออ เออ
เขารับงานเข้ามา200เหรียญ นะ เขาให้เป็ป20เหรียญ แล้วมีเพื่อนอีก2คนก็ได้คนละ20เหรียญ20เหรียญ ปรากฏเขารับมา200เขาโดน Fiverr ตัดไป 20% เขาเหลือ160 160เหรียญใช่ไหม เขาให้เพื่อนให้เป็ปให้เพื่อนอีก2คนคนละ20ก็คือรวมเป็น60ฉัน160ลบ60เหลือ100ฉะนั้นเขารับ100เต็มเต็ม100เต็มเต็มเป็ปรับไป20เพื่อนรับ100โอ้โห อยากเป็นอันเนี้ยแรงงาน อันเนี้ยนายหน้าอยากเป็นแรงงานหรือเป็นนายหน้า
ไม่น่า
อยากเป็นนายหน้ามากกว่าใช่ไหมฉะนั้นต่อไปเราก็ควรจะขึ้นไปเป็นคนรับงานมากกว่าที่จะเป็นคนทำงาน โอเคไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะมาเรามาตื่นเช้ามาแล้วเราจะมา สร้างโปรไฟล์ใน Fiverr กัน แล้วก็รับงานใน Fiverr ตรงๆดีกว่าที่จะต้องไปเป็นแรงงานอยู่ข้างหลัง โอเคไหมนี่คือธุรกิจที่พี่บอก ฉะนั้นวิธีการทำธุรกิจคือเราก็ต้องพยายามเจอกับลูกค้าตรงๆเพราะถ้าเกิดเราไม่เจอลูกค้าตรง หรือเหมือนกันวันหลังเป๊ปรับงานมาก็ได้ แล้วเป๊ปก็มีเพื่อนๆบอกเฮ้ยมีเหมือนกัน เราก็มาส่งงานให้เขาต่อเราก็กินคอมมิชชั่นเขาเรียกคอมมิชชั่นรู้จักคอมมิชชั่นเนี่ย
อ่า
คอมมิชชั่นคือเรารับมาแล้วปุ๊บเราก็กินส่วนต่างบางส่วนแต่เราต้องยุติธรรมได้มาเยอะ ถ้าเราได้มาเยอะเราก็ควรแบ่งเพื่อนเยอะ มันถึงแฟร์ มันต้องแฟร์เพราะถ้าเกิดไม่แฟร์ธุรกิจนี้ก็อยู่ไม่ได้ เพราะถ้าเกิดวันหลังเป๊ปมารู้อย่างเป๊ปรู้เป๊ปก็ทำไมมันไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมเลยถูกว่าทำไมคุณรับมาเยอะแล้วคุณมาให้เราแค่นี้เองอันนี้ไม่แฟร์ แต่ถ้าเกิดเราแฟร์เช่นสมมุติเขาได้มา160 บาทแล้วเขามาแบ่งเป๊ปแบบ40อีกเพื่อน40แบ่งพอๆกันแล้วเขาเอาเยอะกว่าเรานิดนึงอันนี้ปรับว่ามันก็แฟร์แต่แบบนี้รู้สึกมันไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ โอเค จับมือพรุ่งนี้เรามาลุยทำธุรกิจ Fiverr กันพ่อลูกนะโอเคปะ